อาตมาต้องมายืนอยู่จุดนี้ เพราะยืนอยู่จุดอื่นมันมองไม่เห็น ต้องยืนอยู่จุดนี้จึงจะมองเห็น แล้วมองเห็นเจดีย์สีขาวไหม ถ้ายืนอยู่จุดอื่นคิดว่ามันจะเห็นไหม ไม่เห็น ฉะนั้นนักบรรยายจะต้องมีจุดยืน ไม่ใช่ว่านึกอยากจะบรรยายส่งเสียงบรรยายจะไม่ได้ ต้องกำหนดว่าเราจะยืนอยู่ที่ไหน และต้องรู้ไซส์ตัวเองด้วยนะ ว่าเราขาสั้นน่ะ เราต้องยืนในจุดที่ต้องไม่มีใครบังเราที่จะชี้จุด นะเห็นไหม ในการใช้วิธีมันจะต้องมี ทำไมให้มองเห็นเขาลูกนี้ เขาลูกนี้คือที่บำเพ็ญทุกรกิริยา ของพระมหาบุรุษสิทธัตถะเนี่ยพอออกบวชไปอยู่เมืองราชคฤห์ได้สมาบัติแปดตั้งใจจะ มาต่อการปฏิบัติแต่มาเจอปัญจวัคคีย์ทั้งห้าโกณทัญญวัปปะปัจจิยมหานามะอัตจิที่เขาลูกนี้ ทั้งห้าก็เลยให้ทรมานพระวรกายเกือบสิ้นพระชนอยู่ที่เขาลูกนี้ เนี่ยนะเรียกว่าเขาดงคาสิริ จนพระอินทร์มาดีดพิณให้ฟังสามสายสายหนึ่งตึงนักมักขะ สายที่สองหย่อนไปไร้เสียง สายที่สามแบบพอดี อยากให้มีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงผิวเสียงหวานทำได้ทั้งหมด ชีวิตเราก็เช่นกัน ใช้ชีวิตแบบพอดีแล้วเราจะมีความสุขตลอดไป ถ้าเราไปคลั่งไปเครียด ทุกคนก็รู้ว่าเครียดมันทุกข์ขนาดไหนคลั่งมันทุกข์ขนาดไหน อย่าไปทำ เพราะถ้าเราไปเครียด บ่อยๆบ่อยๆเนี่ยชีวิตเราสั้น การเครียดนี่คือการตัดรอนอายุตนเอง ฉะนั้นอย่าไปเครียด สองอย่าไปใช้ชีวิตแบบ ไร้จุดหมายปลายทาง อย่าใช้ชีวิตว่ายังไงก็ได้ไงก็ได้ไม่ใช่ เราตื่นขึ้นมาปั๊บต้องวางสเต็ปชีวิตเอาไว้เลย วางไว้แล้วเดินไปตามนั้นสบาย คือ ให้ใช้แบบพอดี ตึงนักมักขาดหย่อนไป ไม่สำเร็จ ต้องแบบพอดีพอดีพอดี ถ้าเราทำอะไรพอดีพอดีมันจะไปได้เรื่อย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 โดยที่กำลังของเราก็พอ และเป้าหมายก็สำเร็จ พระองค์ก็จับทางได้ เลิกทรมาน ออกบิณฑบาต ทาง เอ็น ซี ฮอเรียจึงมีความจำเป็นจะต้องหาที่พักให้พวกเราดีที่สุดในแต่ละเมือง อาหารก็ต้องแบบ พอยังอัตภาพสังขารให้เป็นไปได้ในแผ่นดินนี้ เพราะพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วไง ไปอดอาหารมันไม่สำเร็จหรอก เราทำมาแล้วไม่สำเร็จ ต้องฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงอาตมาจึงเป็นผู้หนึ่งซึ่งบอกว่าจะมาปฏิบัติธรรมในแผ่นดินอินเดียต้องดูแลสังขารของตัวเองให้แข็งแรงนะ ให้แข็งแรงพอที่จะนั่งภาวนาได้พอที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ ดังนั้นพระองค์อยู่ที่นั่นนาน จนถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ทีนี้เราหันมาที่นี่ตรงนี้เดิมเป็นคฤหาสน์สูงเจ็ดชั้น เจ้าของบ้านคือเสนาบดีมีลูกสาวชื่อว่าสุชาดา จะมีวัดประจำครอบครัวก็คือเจดีย์สีขาว ท่านเสนาบดีก็จะพาลูกสาวสุชาดาเนี่ยเดินไปวัด ไปกราบไปไหว้แล้วก็พาขอพรสองอย่าง หนึ่งให้ได้ ครอบครัวที่ดี สองให้มีบุตรดี ฉะนั้นชีวิตของชาวโลกนะโยมก็ปรารถนาสองอย่างนี้เท่านั้นแหละ ถ้าเกิดมาแล้วเรามีครอบครัวที่ดีอ่ะมันก็เป็นสุดยอดของมนุษย์ ถ้ามีบุตรมีธิดาบุตรธิดาเป็นคนดีอีกด้วย มันไม่มีคำบรรยายแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติเนี่ย ที่ยังไม่หมดกิเลสเนี่ย ได้สองอย่างนี้ถือว่าเป็นสุดยอดแล้ว จากนั้นสุชาดาพอแต่งงานก็ไม่ได้สามีที่ดีที่เมืองพาราณสี แต่ประเพณีของการอุ้มครรภ์และต้องมาคลอดลูกที่บ้านนั้นมีมานานแล้วเหมือนพระพุทธเจ้าเราพระมารดาก็จะพาไปคลอดที่บ้าน สุชาดาก็มาคลอด ลูกชายที่นี่ พอคลอดเสร็จปุ๊บฉลองที่แม่น้ำเนรัญชลา แล้วก็ไปฉลองที่แม่น้ำคงคาพากลับไปอยู่บ้านพาราณสีเลี้ยงลูกจนลูกโต เป็นหนุ่มจนลูกแต่งงาน จากนั้นคนชมพูทวีป ในอดีตจะกี่พันปีจนถึงปัจจุบันยังเหมือนเดิมทุกประการ พ่อแม่จะต้องดูแลลูกจนลูกหญิงลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝา จึงวางใจได้จึงหมดภาระจากนั้นเขาก็จะหันหน้าเข้าสู่การปฏิบัติธรรมนี่คนอินเดียจะเป็นแบบนี้ จากนั้นสุชาดาพอลูกแต่งงานเสร็จเป็นฝั่งเป็นฝาก็กลับมาคฤหาสน์สูงเจ็ดชั้น ชีวิตฉันทำไมสำเร็จทุกอย่าง ครอบครัวก็ดีบุตรก็ดีมีอะไรช่วยหนุนเสริม พ่อแม่ก็ล้มหายแต่จากมองไปเห็นอารามประจำตระกูลอ๋อวันนั้น ได้ขอพรไว้ถ้าสำเร็จจะทำข้าวมธุปายาสถวาย วันนั้นก็เป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก จึงทำข้าวมธุปายาสที่คฤหาสน์หลังนี้ การทำข้าวมธุปายาสไม่ใช่ทำง่ายๆนะโยมนะ เลี้ยงโคหนึ่งพันตัวรีดน้ำนมแล้วแบ่งออกเป็นสองฝูงฝูงละห้าร้อยแบ่งอีกแบ่งอีกก็เหลือโคแปดตัวสุดท้าย แล้วค่อยรีดน้ำนมโคจากแปดตัวสุดท้ายนั้นเลือกเม็ดข้าว แต่ละเม็ดไม่ให้จมูกข้าวหล่น ได้ซองมือหนึ่ง แล้วก็ผสมกับเบญจโครสเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็ทำพิธีการหุง ในขณะที่หุงเนี่ย เทวดาเมื่อเช้าเราได้สาธยายธรรมจักร ชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีห้าชั้นเนี้ย เอารสอันเป็นทิพย์ลงไปผสม ข้าวนี้จึงได้ชื่อว่ามธุปายาส นะไม่ใช่ว่าจู่ๆเรียกมธุปายาสนะ ไม่เหมือนเราไปเกากวนข้าวทิพย์นะ กวนข้าวทิพย์ต้องเอาหญิงสาวพรหมจรรย์ใช่ไหมโยม
ใช่ค่ะ
แล้วมันถูกที่ไหนสุชาดามีลูกมีผัวแล้วก็ทำอ่ะ เออเอามาคิดมาดิเอามายกเปรียบเทียบสุชาดาทำข้าวมธุปายาสเอ้ยเลยนะ มันไม่ใช่อะเราก็ฟังมันไม่ใช่สุชาดาไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ <laughs> ใช่ไหมสุชาดาลูกจนเป็นหนุ่ม สามีก็มีทำข้าวมธุปายาสไม่ใช่อ่ะ ทีนี้พอทำเสร็จก็บอกปุณณทาสีหญิงสาวใช้ไปทำความสะอาดอารามนะลูกนะ ซึ่งอยู่นั่นก็มีต้นไทร พระมหาบุรุษเราลงมาเนี่ยมานั่งภาวนา ฉะนั้นเพิ่งจะผ่านวันเพ็ญมาวันที่เก้าที่แล้ววันเพ็ญ คืนนี้เราก็ยังพอมองเห็นดวงจันทร์นะ แต่ยังไม่สว่างเท่าวันเพ็ญ พระมหาบุรุษนั่งภาวนาอยู่เนี่ยรัศมีออกจากพระวรกาย สว่างกว่าดวงจันทร์ ปุณณทาสีไปเห็น เข้าใจเป็นอื่นไม่ได้เทวดาแน่นอน มาบอกสุชาดาแม่เทวดานั่งรอแม่อยู่ สุชาดาตั้งแต่ว่ายมาจนถึงอายุปูนเนี่ยกลางคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นเทวดาตัวจริงนะ รีบถือข้าวมาตู้ปายาใส่ถาดทองคำราคาหนึ่งแสนห้าไปถึง รัศมีก็ยังสว่างล่วงดวงจันทร์อยู่เพราะเช้ามืดยังไม่ยังไม่สว่างเนี่ยวันเช้าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก น้อมถวายทั้งถาดพร้อมบอกว่าในมโนรส ของเทพไทยท่าน ปรารถนาอันใดอยู่ ข้าพเจ้ามาปรารถนาตรงนี้สำเร็จ ขอให้ท่านสำเร็จเช่นกัน มอบข้าวมาทุปายาตกลับมา บอกว่าปุณณะ เธอคือผู้นำโชคให้แม่นะ แม่ไม่เคยเห็นเทวดาตัวจริงเลยวันนี้แม่ได้เห็นและก็ได้ถวายกับมือฉะนั้นคฤหาสน์เจ็ดชั้นเนี่ย แม่ยกให้เจ้าและขอเลื่อนฐานะ จากหญิงสาวใช้ให้เจ้าเป็นลูกบุญธรรม ให้เป็นพี่สาวของลูกชายของแม่ที่เมืองพาราณสี กิจการทุกอย่างของแม่ที่อยู่ที่นี่ให้เจ้าทั้งหมด จากหญิงสาวใช้ยอมกลายเป็นมหาเศรษฐี ฉะนั้นเมื่อมีทรัพย์เนี่ย ก็เลย มีทรัพย์ขอฝ่ายชาย ไม่รู้ว่าใครโทรมาอีก <laughs> หลวงพ่อ